สวัสดีค่ะ ปรยาค่ะ วันนี้เรามาคุยเรื่อง Digital Transformation อันนี้มีประสบการณ์โดยตรงเลยนะคะ เพราะว่าตอนที่กำลังจะออกมาจากบริษัทเนี่ย ก็ทำโปรเจกต์นี้อยู่นะคะ Digital Transformation คือการที่เราจะเปลี่ยนธุรกิจที่เราทำอยู่ปัจจุบันเนี้ย ซึ่งเป็นธุรกิจที่ทำมา 70 กว่าปีอะให้มันเป็นดิจิทัล มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ แต่ว่ามันจำเป็นต้องทำ เพราะว่าเราอยู่ในยุคที่ธุรกิจมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากเลยอะแล้วลูกค้าเราก็เปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคเร็วมากค่ะ ก็เลยอยากจะมา sharing วันนี้เรื่อง Digital Transformation นะคะ สิ่งที่เราต้องทำอันแรกเลย ก็คือมันมีอยู่ 3 อย่างเนาะ อย่างแรกที่เราจะต้องทำก็คือเรื่องของ การบริการที่รวดเร็วค่ะ เราจะทำยังไงให้บริการของเรารวดเร็ว ก็คือเราต้องมี Big Data ค่ะ เราจะต้องมี เขาเรียกอะไร ซอฟต์แวร์ที่จะ รวบรวม Big Data แล้วก็มีการ ประเมินผล ซึ่งเราจะรู้ว่าจาก Big Data นั้นน่ะ ลูกค้าเราเป็นยังไง มีความชอบยังไง ซื้อช่องทางไหนมากที่สุด ในการจ่ายเงินแต่ละครั้งจ่ายเงินเท่าไหร่ นะคะ อันนี้คือ Big Data ทางด้านการตลาดซึ่งเราจะต้องมีซอฟต์แวร์ตัวนี้นะคะ เราก็มีการสำรวจตลาดไม่ว่าเราจะทำเองหรือว่าเราจะจ้างบริษัททำเนี่ย เราก็จะต้องมีข้อมูลตัวนี้ประกอบการตัดสินใจนะคะ อันนี้คือประเด็นแรก ประเด็นที่2นะคะ ก็คือเรื่องของ Knowledge sharing นะคะ การที่แล้วเราก็จะต้องมีข้อมูลที่ on time Knowledge sharing ก็คือมันเป็นเรื่องของการที่รวบรวม Data ทั้งหมดในบริษัทนะคะ แล้วสามารถดูได้ real time แล้วอีกอย่างก็คือเราจะต้องให้คนในบริษัทนะเข้าใจการทำงานของฝ่ายอื่นของแผนกอื่นนะคะ รู้ว่าฝ่ายผลิตทำอะไรนะคะ มีข้อจำกัดอะไรบ้าง ฝ่ายขายทำอะไร มีข้อจำกัดอะไรบ้างนะคะ มันจะต้องเป็น Knowledge sharing มีการอบรม ของคนภายในบริษัทในแผนกต่างๆ ข้อมูลที่เขา sharing กันเนี่ย เราจะได้เข้าใจว่าข้อมูลของเขาจะช้าจะเร็ว หรือว่าติดขัดเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะคะ ข้อมูลทุกอย่างมันจะต้องลิงก์กัน sharing กัน ถ้าคนนึงช้า อีกคนนึงก็จะได้ข้อมูลช้า อีกฝ่ายหนึ่งก็จะได้ข้อมูลช้าไปด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จัก nature ของแต่ละแผนก แล้วเรารู้ว่า lead time ของแต่ละแผนกที่จะได้ข้อมูลเนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วก็ตรงนี้ก็คือใช้คอมพิวเตอร์ใช้ซอฟต์แวร์มาช่วยในการรวบรวมข้อมูลพวกนั้นนะคะ อันนี้คืออันที่2 ส่วนอันที่3 คือเรื่องของโมเดลของธุรกิจค่ะ คือทุกคนเนี่ยจะต้องปรับตัวให้เป็นโมเดลซึ่ง ใช้ซอฟต์แวร์มาช่วยนะคะ คือทุกคนต้องมีความรู้เพิ่มเติม อย่างตอนที่ทำที่บริษัทเนี่ย หลายๆคนก็จะกลัว แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีการปูพื้นฐานมาตั้งแต่การทำ ISO การทำ Food Safety อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพนักงานก็พอจะมีความรู้ ก็คือจะบอกว่าเราจะต้องค่อยๆปรับปรุงระบบ ของบริษัทนะคะ จากที่ใช้คอมพิวเตอร์ธรรมดาไปเป็นระบบอินทราเน็ตนะคะ ก็คือคอมพิวเตอร์ของบริษัทลิงก์กัน แล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์ที่เป็น SaaS ที่มันจะสามารถลิงก์ข้อมูลทุกอย่างเข้าด้วยกัน พนักงานเองจะต้องปรับตัวเหมือนกัน ผู้บริหารก็จะต้องปรับตัวเหมือนกัน ทุกคนจะต้องเรียนรู้วิธีการใช้แล้วก็เข้าใจกระบวนการทั้งภายในองค์กรเองและการสื่อสารกับลูกค้า ข้อมูล Big Data ที่จะเอามาใช้ในการวิเคราะห์แล้ววางแผนธุรกิจนะคะ เพราะฉะนั้นพวกนี้มันจะต้องลิงก์กันแล้วผู้บริหารทั้งผู้บริหารและพนักงานในบริษัทจะต้องพร้อมใจกันในการที่จะ transfer ตัวเองไปสู่ยุค Digital Transformation ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามวันนี้นะคะ แล้ววันหลังจะมาแชร์เรื่องอื่นๆต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เราเจอกันใหม่นะ รบกวนกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ